การระบาดครั้งที่2ที่รุนแรงไปต่างจังหวัดก็เกิดจากรัฐบาลไปสั่งปิดกิจการทั้งหมดแต่ไม่ได้มีมาตรการรองรับคนอดตายก็ต้องกลับบ้าน เพราะนั้นที่มันวันนี้ที่มันเกิดการระบาดอย่างใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยความผิดของรัฐบาลทั้งสิ้น และสิ่งที่ผมเสนอวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ขอให้รัฐบาลช่วยประชาชนนะฮะ การที่ให้ประชาชนออกมามีกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้คือเขากำลังจะช่วยรัฐบาลเพราะเมื่อประชาชนมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจรัฐบาลจะเก็บภาษีได้
โปรโมชั่นนะกันนะประเทศนี้ถ้าทำโครงการนี้ประเทศนี้ครบเครื่องนะก็เรียกว่ามอบรางวัลให้กับคนและครอบครัวที่ไม่ติดไวรัสทำยังไงอ่ะมอบยังไงอ่ะนะครับให้คนลงทะเบียนเลย นะครับ ให้คนเนี่ยลงทะเบียนทันทีเลย นะว่าใครเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการนี้ คนที่เข้าร่วมโครงการนี้จะได้รับอะไรบ้างวิธีการนี้ง่าย รัฐบาลอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งให้กับเขาเหล่านี้โอเค คุณรอดไม่ติดโควิด -19 ไม่มีรายชื่อเป็นคนไข้คุณเตรียมรับรางวัลนะ 5,000 บาทรัฐบาลจะให้คุณ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะที่หุ้นส่วนโหวตมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการมอบรางวัล ให้กับคนและก็ครอบครัวที่ไม่ติดไวรัสนะฮะซึ่งเป็นแรงจูงใจซึ่งคนสนใจกันมากมันทำไงวะมันจะต้องทำด้วยวิธีไหนมันควรจะทำหรือไม่ในประเทศไทย นะครับเราไปดูฮะ ข้อเสนอของฝ่ายค้านนะเสี่ยไก่นะฮะข้อเสนอเขาก่อนนะว่าเขามีข้อเสนออย่างไรในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ
คือมันต้องคิดตั้งแต่แรกนะฮะ เพราะนั้นสิ่งที่มันต้องคิดต่อไป อนาคตเนี่ยนะครับว่ารัฐบาลจะพาประเทศไปสู่ทิศทางไหน อะไรคืออนาคตวันนี้ได้เห็นแล้วนะครับ เราได้เห็นมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ที่ถือว่าเป็นราชสีห์เนี่ยนะครับ วันนี้มาหาซื้อเครื่องกรองอากาศกับหน้ากากอนามัย วันนี้มันเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมด สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกกับรัฐบาลก็คือ ท่านนายกรัฐมนตรีต้อง พูดจากับประชาชนให้ดีกว่านี้ อย่าได้ข่มขู่ประชาชนนะครับ ขอให้เข้าใจว่าโควิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของประชาชน การระบาดครั้งแรกที่รุนแรงเกิดขึ้นจากสนามมวยลุมพินีก็เป็นเรื่องของกองทัพบก ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี การระบาดครั้งที่2ที่รุนแรงไปต่างจังหวัดก็เกิดจากรัฐบาลไปสั่งปิดกิจการทั้งหมดแต่ไม่ได้มีมาตรการรองรับคนอดตายก็ต้องกลับบ้าน เพราะนั้นที่มันวันนี้ที่มันเกิดการระบาดอย่างใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยความผิดของรัฐบาลทั้งสิ้น และสิ่งที่ผมเสนอวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ขอให้รัฐบาลช่วยประชาชนนะฮะ การที่ให้ประชาชนออกมามีกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้คือเขากำลังจะช่วยรัฐบาลเพราะเมื่อประชาชนมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจรัฐบาลจะเก็บภาษีได้ เพราะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากท่านนายกให้ตระหนักเรื่องเหล่านี้ท่านจะได้เปลี่ยนทัศนคตินะครับเพราะประชาชนเป็นคนที่ค้ำยันรัฐบาลถ้าประชาชนไม่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจรัฐบาลก็ต้องล่มสลายนะครับผมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนให้ผ่านไปได้นะครับเราจะผ่านไปด้วยกัน
ข้อนี้ในยามนี้นะไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายรัฐบาลทุกฝ่ายมุ่งสู่ที่จะการแก้ไขปัญหาแต่สิ่งตอนนี้สิ่งที่เราได้เห็นนะ เราได้เห็น vision หรือวิสัยทัศน์ของผู้นำนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของพลเอกประยุทธ์ที่เป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านเราได้เห็นวิสัยทัศน์ผู้นำในการแก้ไขปัญหา พรรคเพื่อไทยฉลาดนะ แทนที่ว่าเขาจะมาด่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 ารัฐบาลในยามนี้เหมือนพรรคเด็กๆอย่างพรรคก้าวหน้าเนี่ย ก้าวไกลก้าวหน้าก้าวอะไรเนี่ยนะสิ่งที่ตามมาคืออะไรเขาใช้วิธีการเสนอแนะในการแก้ไขปัญหา อะไรที่มันใกล้เคียงอะไรที่มันตรงนะกับเขาปุ๊บเขาจะบอกโอ้ยนี่แหละใช่เลยเนี่ยมาตรการของฉันเนี่ยขอบคุณนะที่รัฐบาลทำตามนโยบายที่ฉันเสนอใหม่ เป็นความชาญฉลาดในการแก้ไขปัญหาทางการเมืองในการเดินการเมืองในยามวิกฤตนะบางคนก็บอกตีกินนะก็เป็นกลยุทธ์ของเขานะแต่อย่างน้อยมันทำให้เห็นว่าฝ่ายค้านเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพี่สมพงษ์นะครับอมรวิวัฒน์ก็พลิกว่าเอาต้องมาร่วมมือกันนะพี่สมพงษ์ก็เป็นคนของทักษิณนะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอนนี้ ก็บอกต้องพลิกต้องมาช่วยกันนะฝ่ายค้านจะพร้อมให้ความร่วมมือโน่นนี่นั่น นะจริงๆแล้วจริงง่ายๆฮะฝ่ายค้านเริ่มต้นเริ่มมือด้วยการเอาเงินเดือนของฝ่ายค้านนะครับมาช่วยเหลือเข้ากองทุน ช่วยเหลือยามวิกฤตโควิด -19 ได้ไหมนะผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งขอแล้วกันนะว่าเริ่มต้นฝ่ายค้านช่วยตรงนี้หน่อย นะครับก็จะเป็นผลดีนะครับเอาละ เราคงเห็นวิสัยทัศน์นะทางเรื่องข้อตำหนิไม่ใช่เอาเงินไปซื้ออะไรรถถังเรือดำน้ำนะฮะเรือต่างๆเนี่ยดีเห็นด้วยไหมไม่ควรเอาไปซื้อเห็นด้วย นะเห็นด้วยอันนี้ถูกต้องเลยไม่ควรไปซื้ออะไรในยามนี้นะซึ่งเดี๋ยวค่อยผมค่อยทำเรื่องของเรือกระทรวงกลาโหมมาเป็นมายังไงอะไรยังไงมันจริงหรือเปล่าที่มีเอกสารหลุดลงมาตกลงทำไมต้องถอนสรุปตอนนี้ก็คือยังไม่ซื้อ นะครับยังไม่ซื้อเพิ่มเติมในยามวิกฤตแต่ประเด็นสำคัญที่เป็นหัวข้อวันนี้ นะครับที่เป็นมุมมองสำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจก็คือว่าตอนนี้มาตรการรัฐบาลออกการเยียวยาไป1 2 3ไป3 2ชุดละนะเรื่องของเงินประกันสังคมนะครับในระบบนะคนในระบบกับ2คนที่ได้รับผลกระทบแบ่งเป็น2ส่วนละแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการพักหนี้พักชำระหนี้ค่าไฟค่าน้ำรถโน่นนี่นั่นก็ทำไปหมดละ นะครับแต่ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์นะธนาคารต่างๆเขายอมลดเงินหมดแต่ไฟแนนซ์บางที่ไม่ยอมยังไปไล่ยึดรถเขาเนี่ยอันนี้มาตรการรัฐบาลขอความร่วมมือไม่ได้ต้องออกคำสั่งออกระเบียบละ นะครับใช้คำสั่งของเนี่ยพรกฉุกเฉินออกคำสั่งให้ไฟแนนซ์ดำเนินการสิ่งเหล่านี้แหละนะเพื่อต้องการที่จะเยียวยาประชาชนเขาไม่ยอม ค่าโอนบัญชีอย่างเดียวค่าโอนคนหนึ่งจะซื้อค่ามีคน กินค่าเปลี่ยนเอกสารเนี่ย <coughs> นะกินเปล่าเนี่ย 2 ถึง 50,000 นะฮะและต้องจ่ายล่วงหน้า2เดือนแล้วไม่พอ นะครับต้องทำประกันภัยอีก1ปีก็คือเป็นแสนเนี่ยเฉพาะคนโอนบัญชีจากบัญชีหนึ่งเขาลดไม่ต้องการขายต่อ ไฟแนนซ์เนี่ยกินเปล่าเยอะมากนะครับเงินเยียวยาที่บอกว่าจะไปลดเขาก็ไม่ลดเขาก็จ่ายเต็มนะครับบ่นกันในกลุ่มรถมากเลยผมเป็นสมาชิกของกลุ่มรถผมไม่ชอบดูทุกกลุ่ม นะครับด่าเละเลย นะครับบริษัทไฟแนนซ์ไม่ยอม นะครับยังเห็นแก่ตัวอันนี้ถ้ายังไม่ดีแบบนี้รัฐบาลต้องออกคำสั่งแหละ นะครับต้องออกคำสั่งให้ต้องปฏิบัติตามคำสั่งสำหรับบริษัทไฟแนนซ์แต่ธนาคารโดยส่วนใหญ่โอเคนะครับออมสินกสิกรไทยธกสเนี่ยพักหนี้เลยนะรายเล็กรายใหญ่รายน้อยพักหมดเลยนะของรัฐแต่ส่วนเอกชนตอนนี้กสิกรก็เริ่มเห็นนะใครต้องการพักหนี้ก็ นะลงชื่อไปในแอปพลิเคชันได้เลยตอนนี้เขาเริ่มทำนะผมเห็นธนาคารต่างๆก็เริ่มทำแล้ว นะครับ ตอนนี้การเยียวยาต่างๆที่พูดถึงเนี่ยมันเยียวยามาหมดละนะเยียวยามาเรื่อยต้องมีเฟส3เฟส4ตามลำดับซึ่งรัฐบาลจะต้องทำตามขั้นตอนซึ่งมันต้องมาไล่ตัวเล็กๆน้อยๆที่อะไรที่ไม่ได้เยียวยาให้มันถึงทั่วถึงทุกตัวทั่วคน ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือว่าเฮ้ยมันต้องทำนะเฮ้ยมันน่าสนใจ นะครับคือก็เรียกว่าโปรโมชั่นนะกันนะประเทศนี้ถ้าทำโครงการนี้ประเทศนี้ครบเครื่องอะนะก็เรียกว่ามอบรางวัลให้กับคนและครอบครัวที่ไม่ติดไวรัสทำยังไงอ่ะมอบยังไงอ่ะนะครับให้คนลงทะเบียนเลย นะครับ ให้คนเนี่ยลงทะเบียนทันทีเลย นะว่าใครเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการนี้ คนที่เข้าร่วมโครงการนี้จะได้รับอะไรอะไรบ้างวิธีการนี้ง่าย รัฐบาลอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งให้กับเขาเหล่านี้โอเค คุณรอดไม่ติดโควิด -19 ไม่มีรายชื่อเป็นคนไข้คุณเตรียมรับรางวัลนะ 5,000 บาทรัฐบาลจะให้คุณ นะคุณจะเป็นไอ้9ล้านคนหรือไม่9ล้านคนก็แล้วแต่ คุณจะได้รับรางวัล นะครับใครลงทะเบียนก่อนนะทำไว้คุณผ่านโครงการนี้ได้คุณจะได้รับ 5,000 บาท 10,000 บาทแล้วแต่รัฐบาลก็มาที่เขาจะไปใช้ ซึ่งมันส่งผลทำให้กระตุ้นจิตสำนึกใช้เงินเนี่ยกระตุ้น แต่มองแล้วเฮ้ยใช้เงินอย่างเดียวมันแสดงว่าใช้เงินแก้ปัญหาไอ้พวกนี้สมองหมาปัญญาควายแบบไม่ใช่เล่าให้ฟังนะ ไม่ใช่เฉพาะเงินนะซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าอาจจะเป็นเงินเสมอไปแต่เงินที่ว่าเนี่ย รัฐบาลเอามาจากไหนทราบไหม ปัจจุบันเนี่ยห้างสรรพสินค้าร้านค้านะสะดวกซื้อไม่สะดวกซื้อเนี่ย เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า gift voucher นะ gift voucher เหล่านี้เอามาจากไหนฮะ gift voucher เหล่านี้เขาต้องการห้างสรรพสินค้าเหล่านี้เขาต้องการกระตุ้นการขายเขาก็จะเอาเงินเนี่ยเป็นกระดาษเนี่ยให้ไปว่าคุณไปซื้อของเนี่ยได้ไม่เกินวงเงินเนี่ยถ้าเกินวงเงินเนี่ยคุณก็จ่ายเพิ่ม หลักการเดียวกันรัฐบาลเพียงแค่ไปขอความร่วมมือ1ห้างสรรพสินค้า2ร้านค้าอาหารลดกี่เปอร์เซ็นต์ gift voucher เท่าไหร่ คือให้ร้านค้าห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อ ประกาศลงทะเบียนเลย เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาลงทะเบียนคุณจะให้แค่นี้คุณจะให้แค่นี้คุณจะให้ก็ gift voucher แค่นี้ เพื่อเขาเหล่านั้นต้องการอะไรกระตุ้นการขายของการค้าเหล่านั้นท่านผู้ชมมองออกไหมฮะไม่ต้องใช้เงินของรัฐบาลแต่ใช้เงินของบริษัทต่างๆที่เขาต้องการกระตุ้นการขายหรือการโฆษณารัฐบาลเพียงเป็นตัวกลาง สร้างเว็บไซต์สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับและก็จัดเทคนิคแบบนี้ สมมุติว่าเซ็นทรัลให้ 1,500 บาท นะ เซเว่นอีเลฟเว่นให้ 2,000 บาทเห็นไหมเราเห็นแล้วรวมแล้ว 3,500 ละที่อื่นก็ให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มีเงื่อนไขนะ คนที่จะได้รับตรงนี้เป็นระยะเวลาคุณใช้มานะจะสามารถเอาไปใช้ในระยะ1ปีเนี่ย คุณต้องไม่ป่วยโควิด-19 นะผมจะมี gift voucher ให้คุณ รัฐบาลนี่โคตร โคตรร้ายเลยไม่ใช่ร้ายธรรมดานะฉันจะมี gift voucher ให้คุณคุณไปกิน 7-Eleven นะคุณก็เอาเงินตรงเนี้ยไปติดผ่านในแอปพลิเคชันไปยื่นติดให้เขาเนี่ย ไปยิงบาร์โค้ด นะครับนั่นก็เป็นวิธีการหนึ่งอีกวิธีการหนึ่ง นะครับนอกจากได้ gift voucher แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันห้างสรรพสินค้าต่างๆก็ทำกันเยอะเนี่ยก็ไปเอาจากห้างสรรพสินค้าเนี่ยมาขอซึ่งห้างสรรพสินค้าอย่างเหล่านี้ต้องการที่จะให้เพราะอะไรใช่ไหมเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของร้านค้าเขา มีใครเข้ามาเอ้าไป กิน MK MK ลด 10% คราวนี้ MK ลด 15% ได้ไหม คุณได้รับรางวัลนี้ไปกิน MK ลด 15% ระยะเวลา1ปีทำได้ไหม MK ก็อยากทำเพื่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเป็น Delivery หรือไม่ Delivery ก็ลดได้ไหมนะพิซซ่าได้ไหมนะฮะ ไก่เป๊ปซี่ต่างๆเนี่ย ซึ่งมันเป็นการเอื้อหนุนกันนะระหว่างโดยมีรัฐบาลเพียงเป็นคนกลางในการประสานงาน เงินเอามาจากไหนเงินไม่ต้องเอามาจากบริษัทต่างๆที่มาลงทะเบียนกับเราแม่งรัฐบาลนี่เจ้าเล่ห์เลยนะแล้วก็ในส่วนของประชาชนก็จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้นะครับแต่ต้องมากนะ เซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยมันควรจะมากกว่าปกตินะในขณะที่พิซซ่าเนี่ยลด 5% ลด 10% คราวนี้คุณต้องลดเพิ่มนะ คุณลดเพิ่มเนี่ย จากเดิมที่มีอยู่นั่นหมายความว่ามันจะเป็นรางวัลและเป็นแรงจูงใจไม่ใช่เพียงเงินนะที่เป็นคูปองเงินเท่านั้นหรือเป็นบัตรเงินเท่านั้นแต่คราวนี้เป็นระบบดิจิตอลเลยเป็นแอปพลิเคชันกลางคุณนายกนายขอไม่เคยป่วยลงทะเบียนป้องขึ้นมาคุณได้เลยเอ้ยฉันไม่เคยป่วยตรวจสอบแล้วโรงพยาบาลก็มีการออนไลน์และไม่มีการป่วยคุณได้รับรางวัลนี้ โอ้โหแค่รัฐบาลประกาศนโยบายนี้นะ สิ่งที่ตามมาก็คือประชาชนโอ้โหจะหมั่นรักษาสุขภาพเพราะอะไรได้ gift voucher รวมตัวเลขแล้วงานนี้ที่มันให้ตามองค์กรต่างๆรวมกันแยกโน่นนี่นั่นไอ้ธงฟ้ามันก็ได้ลดโน่นนี่ก็ได้ลดรวมๆแล้วเป็นหมื่นบาทเนี่ยผมว่าได้มากกว่า 20,000 บาทด้วยซ้ำไป ประชาชนเนี่ยคนทั่วไปจะเอาไหมล่ะนะฮะ และขณะเดียวกันรัฐบาลก็ใช้วิธีนี้ในการทำอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจในเวลาเดียวกันเนี่ยแม่งโคตรเลยรัฐบาลนี่ทำนะรัฐบาลนี่โคตรแสบเลยนะไม่ยอมใช้เงินเลยใช้ปัญญาเพียงเดียวสร้างเพียงแอปพลิเคชันกลาง สร้างเว็บไซต์กลางซึ่งตอนนี้บี พุทธิพงษ์บุญกันเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ ICT เก่งอยู่แล้วนะทำแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาให้เด็กทำวัน2วันไม่เกิน7วันเสร็จนะครับทำเว็บไซต์ขึ้นมานะฮะทำ2อันเนี่ยก็ให้ฝั่งที่ เป็นร้านค้าไปลงทะเบียนนะครับห้างสรรพสินค้าไปลงทะเบียนว่าคุณมีความจำเป็นมีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้อีกส่วนหนึ่งก็ให้ประชาชนไปลงทะเบียน ก็แบ่งเป็น2ส่วนแค่นี้ นะฮะก็จะเป็นรางวัล นะสำหรับคนที่รักษาตัวดีทำตัวดี นะครับไม่เป็นภาระของทางเจ้าหน้าที่เอาชีวิตรอดมาได้นะครับแล้วก็ต้องเริ่มประกาศเลยทำไมเริ่มประกาศเลยเพราะจะเป็นการรณรงค์นะครับรณรงค์ให้ประชาชนรู้จักป้องกันตนเองใส่แมสใส่หน้ากากออกบ้านตามเวลาเชื่อคำสั่งเจ้าที่ นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นกุศโลบายทางการเมืองนะ เป็นนโยบายที่ชาญฉลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกใบนี้เลยนะ ถ้ามีก็คงจะเป็นประเทศไทยที่แรก นะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งทั่วโลกยังไม่ได้คิดนะทั่วโลกกำลังคิดตอนนี้แค่เงินเยียวยา การสร้างแรงจูงใจก็พูดนะต้องเว้นระยะห่างก็พูดกันอยู่นั่นแหละ ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างแต่ไม่มีแรงจูงใจอันเนี้ยจะเป็นแรงจูงใจที่รัฐบาลลงทุนเพียง1เว็บไซต์2แอปพลิเคชันก็แค่นั้นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำ เกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน